สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ผมก็ปลูกผักบุ้ง อาวันไม่ต้องรดน้ำนะครับก็ อันนี้ก็หญ้าหมากไปเดี๋ยวออกสักชิ้นเลย อันนี้ก็หญ้าข้างๆบ้านเดี๋ยวผมตัด ก็เดี๋ยวให้กลองเล่กระตั้งเก็บกักน้ำ30 ลิตร ก็รองหญ้าไว้แล้วก็ ใส่ปุ๋ยรองทอง ปลูกผักบุ้งอาวันไม่ต้องรดน้ำ นี่ขี้ขังข้าว รองเพราะว่าผักบุ้งตอนร้อนจะได้กิน สารอาหาร ธรรมดาผมจะใส่ตั้งไว้เลยแต่ว่านี้ผมลองใส่ขวดเลยมันก็เชิญเทยาก ลงมาแล้วก็ ใส่ปุ๋ย เคมีไปสัก พอประมาณเพราะว่ารากมันอ่อนได้กิน ใส่หมากมันกินไม่ได้นะครับ ใส่ดิน ดินนี้ก็ได้ ผสมกับ ขี้เต่าเรื่อยไปแล้ว ก็ปลูกผักบุ้งก็ นี่ตัวนอนใส่ ก็ปลูกไล่เม็ดเลยนะครับจะเป็นจุดไว้เลย จุดลงประมาณ10 เมตร คืออยู่ในประมาณว่า10 เมตร ได้ผลดีมากนะครับแบบนี้ผมปลูกแล้วคือ มันได้ดีว่าแบบกระจายนะครับ ก็เดี๋ยวไปใช้กับกระทั่งเก็บกักน้ำ30 ลิตร ก็ไม่ต้องรดน้ำ5 วันครับ คราวนี้ก็มันจะซึมซับเองนะครับ น้ำมันจะซึมซับเอง กระทั่งนี้ก็ไม่ต้องมีซาเล่มกันนะครับก็คือปลูกได้ แต่อนาคตถ้ามีซาเล่มมันก็ดีว่า นี่ผมก็ทำวิดีโอแบบไม่มีซาเล่มกันมาประมาณ3 ปี2 ปีเสร็จนะครับการทำวิดีโอ กระทั่งนี้ ก็เก็บกักน้ำ30 ลิตรปลูกตัวแตงกวาได้มีระบบน้ำสองชั้น ป้องกันหมดแมลงขึ้นตำไรนะครับก็ เปิดน้ำมาใช้รดต้นปักแล้วน้ำจะลบไปเก็บที่เดิมเดี๋ยวผมลงเปิดได้เลยนะครับ ก็คือสมมุติว่านี่ควักบัวก็คือเอามารดต้นผัก คือน้ำที่รดไปก็จะรดไปเก็บข้างในแต่เดิม ก็ แยกชิ้นส่วนได้มากกว่า10 ชิ้นนะครับให้เปิ่นๆก็มาเลยเพิ่มเติมผมก็ตอนนี้ มีวิดีโอสอนออนไลน์อยู่นะครับ เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เปิ่นได้ก็หรือว่าประดิษฐ์ใจเอง ปลูกผักกินในครัวเรือนได้ผลดีมากนะครับตัวนี้ ก็เปิ่นเพื่อก็เปิดมาเลยเพิ่มเติมนะครับนะ ก็ วิดีโออยู่ใน playlist นะครับเปิ่นเพื่อก็มาเลยเพิ่มเติม ก็คลิปนี้ เท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ